สวัสดีครับ และนี่คือรายการบอสบอก บอสบอก แล้วบอสมันเป็นใครวะ สวัสดีครับผมบอสนะครับอนุสรณ์นะครับโปรดิวเซอร์จากบ้าน Dee Hup House นะครับวันนี้นะครับรายการบอสบอกนะครับมีคอนเทนต์ที่อยากจะทำอีกอันหนึ่งก็คือมาม่าเกาหลีนะครับด้วยความที่วันนี้เพื่อนๆทุกคนนะครับอยากจะกินมาม่าเกาหลี เราเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านการทำอาหาร
มีพรสวรรค์จริงไหม
พรสวรรค์เหรอ
พี่บอยเขาเป็นคนเก่งนะฮะ เก่งในเรื่องพูด
โอ้ย
แต่ว่าไม่ได้เก่งในเรื่องทำอาหาร
ไม่ได้เรื่องเลยเหรอ
เอาก็ดีแหละ
อ่าเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงเนาะ
กูว่าเราเราให้ความมั่นใจกับร้านโบราที่เราจะเข้าไปถ่ายที่นั่นด้วยเนาะว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ทำอาหารเป็นอยู่ ถ้ามึงบอกว่ากูทำอาหารไม่เป็นเลยใครจะให้กูไปถ่ายเฮ้ยมึง
เลี้ยวทำไมอ่ะ
ผิดเหรอ
เอ๊ะผิดถูกวะมึงปะกูกูถึงร้านยังนะยัง
โบราณอยู่ไหนเอ่ย โบราณมันอยู่แถวบางใหญ่ไม่ใช่หรอ
มันมันต้องข้ามไปอีกสะพานหนึ่งเลี้ยวไปไหนเนี่ย
ไปเย็นไปเย็น มัวแต่พูด
ตอนนี้นะเราก็กำลังที่จะเดินทางไปที่ร้าน Bora Korean Mart นั่นเองนะครับซึ่งร้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมินิมาร์ทเกาหลีเนาะไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากเกาหลีเลยหรือเปล่าแบบยกมาเลยอะแบบเรามาวางไว้ตรงนี้ เออช่างมันมึงไม่มีใครเลย เป็นร้านมินิมาร์ทที่ขายของเกาหลีไม่ว่าจะเป็นแบบขนมอาหารไอติมคือทุกอย่างอ่ะเวลาเราเข้ามินิมาร์ทที่เกาหลีอ่ะก็จะมีของเกาหลีอ่ะแบบเนี้ยมาอยู่ที่ประเทศไทยอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะเหมือนที่เกาหลีไหมแล้วก็ในนั้นมีอะไรบ้างและจะมีมาม่าเกาหลีที่เราอยากทำด้วยหรือเปล่า แนะไปเจอกันที่ร้านวู้
แล้วเดี๋ยวเราไปกินมาม่าผัดน้ำมันหมูกันครับ
ถึงแล้วนะครับกับร้าน Bora Korean Mart นะครับ 안녕하세요 บอสมิดาเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าข้างในร้านนะครับมีขนมของกินอะไรที่เป็นเกาหลีเกาหลีบ้างและจะมีสินค้าที่เป็นมาม่าให้เราได้ซื้อกลับไปทำที่บ้านกันหรือเปล่านะครับไปตามผมมาเลยเย้วู้วู้ ของในนี้นะครับเป็นเกาหลีหมดเลยนะครับไม่มีอะไรที่เป็นเมนูภาษาไทยเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องการสิ่งสิ่งไหน
นี่ไงเมนูภาษาไทย
ไหน อ๋อโอโตกิ ยอมรอยอน เฮ้ยเขามีอันนี้ด้วยนะ หม้อเกาหลี เราซื้อไปด้วยไหม เนาะเราซื้อหม้อนี้ไปต้มด้วยนะครับนี่ ผมเลือกเป็นมาม่าตัวนี้ครับชินลำยอน basic ที่ในซีรีส์ชอบเอามาใช้กินกันนะครับกูดูกูดูกูดูซีรีส์เกาหลีมากว่าร้อยเรื่อง นี่สแปมนะครับมันเป็นเหมือนแฮม เขามีข้าวผัดกิมจิแบบสำเร็จรูปด้วย สาหร่ายทุกแบบ ขนมในตำนานบราวนี่ เคยลองกินยังเอาไปกินด้วยดีกว่าแอลมอนด์ แอลมอนด์วาซาบิ เราจะซื้ออันนี้ไปใส่ด้วย อันนี้คือไส้กรอกปลานะครับ ซึ่งเขาจะมีสองแบบก็จะมีตัวที่เป็นมีไส้ชีสอยู่ข้างในด้วยนั่นเองนะครับเอาไส้ชีสเพิ่มไปด้วย เดี๋ยวเรากลับไปลองทำกันเลยดีกว่าครับผม ชะแดนตอนนี้กลับมาถึงที่ออฟฟิศแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มลองทำมาม่าสูตรเกาหลีเลยจริงๆแล้วว่าเวลาการต้มมาม่านะครับโดยปกติอ่ะเราก็แค่ฉีกซองแล้วก็ใส่ชามแล้วเทน้ำร้อนปิดฝาสามนาที นี่
ยังสิน
แย่งซีเนาะ แต่วิธีการที่เราดูจากคลิปต่างๆเนาะที่แบบพวกอาจูม่าหรือพวกคุณแบบโอป้าซารังเฮอะไรอย่างเงี้ยครับเขาต้มกันที่เกาหลีจริงๆนะครับเขาก็จะมีกระบวนการวิธีการต้มในแบบของเขาเองซึ่งเราว่าเออเดี๋ยวลองต้มแบบนั้นด้วยดีกว่าว่ารสชาติมันจะเหมือนกันหรือเปล่าโดยเดี๋ยวเรานะครับจะเริ่มต้มน้ำร้อนให้เดือดก่อน อ่ามันไม่ติดอ่ะ มึง
อ๋อ
มันติด
ยังไม่ได้เปิดปลั๊กเลยโอ้
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ ก็คือถ้าน้ำเดือดแล้วอะผมเห็นในคลิปเขาก็จะเหมือนใส่แบบพวกเครื่องปรุงอะลงไปในน้ำก่อนให้มันมีความแบบรสชาติมันแตกอะ ให้มันแตกบุ้มบุ้มอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบคนคนน้ำซุปก่อนนะครับไอ้ผมใส่กิมจิลงไปก่อนนะครับให้น้ำซุปมันมีกลิ่น นี่เป็นกิมจินะครับ ใส่กิมจิแล้วก็ ใส่เส้นลงไป อ่ะระหว่างนี้เราคุยเล่นกันดีกว่า คุยเรื่องอะไรดีอ่ะ มึงชีวิตช่วงนี้กูมันเศร้าอ่ะ กูไม่มีเรื่องตลกคุยแล้วอ่ะ มันเศร้าเกินกว่าที่จะคิดเรื่องสนุกสนุกได้อ่ะ ขนาดต้มมาม่า ยังดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ ให้กูเล่าอะไรอ่ะ
แล้วกูมีอะไรล่ะ
<laughs> เส้นอ่ะแล้วก็ค่อยๆคลี่ออกมันจะได้ไม่เป็นก้อนเนาะ นี่ตามแบบฉบับของ คุณป้าอาจูม่านะครับต่อไปเราจะใส่ไข่ ไข่ไก่
เราต้องใส่ไอ้พวกไอ้นี่เหรอแป้งแป้ง
อ้าวก็ใส่ผิดเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ มันต้องใส่แป้งก่อนหรือไข่สุดท้ายปะ
หรอ เอ้ยไม่
ไหนบอกทำอาหารให้เพื่อนกินบ่อย
เอ้ยไม่แน่กูจำไม่ได้วะใส่อะไรก่อนเดียวเออใส่นี่ก่อนก็ได้เอาใส่ไส้กรอกก่อนก็ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวใส่ไส้กรอกก่อนครับ อันนี้เป็นไส้กรอกปลานะครับซึ่งอันใหญ่อ่ะจะเป็นไส้ชีสแล้วก็ส่วนอันเล็กก็จะเป็นแบบปลาเฉยๆปึ๊บแล้วก็เต้าหู้ไข่ ว้า อ่ะดูกูเทดิ เรียงอะไรปะ เหมือนจัดวางสุดยอดจริงๆ เป็นไข่นะครับ คนให้มันแบบแตกนิดนึง แล้วก็ ราด top up ลงไป ว้าว น่ากินมาก
โอเค ใครอยากเม้นเม้นได้เลยนะครับ คลิปสุดท้ายของบอส
เฮ้ยดูสวยงามอยู่แต่อันนี้เป็นสแปมคือจริงๆสแปมอะมันก็คล้ายๆแฮมเนาะจริงๆเราแนะนำว่าให้ไป ไปจี่ไฟดีกว่าไม่รู้ว่าต้มจะอร่อยไหมแต่เราเคยกินที่มันเขาไปจี่ไฟมาแล้วก็เดี๋ยวเราแต่งข้างหน้าเพื่อความสวยงามและอร่อยนะฮะ เดี๋ยวเริ่มกินเริ่มจากไส้กรอกชีส อืม มีชีสอยู่ข้างใน เป็นไส้กรอกปลา อร่อย มากจริง อืม มันอร่อยว่ะปกติอ่ะมันเพราะมันใส่เครื่องเยอะไงใส่กิมจิใส่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่มาม่าอย่างเดียวคือมาม่าอย่างเดียวรสชาติมันก็อร่อยอยู่แล้วอะแต่พอเราแบบใส่หลายๆอย่างอะก็อร่อยหรือว่าความพยายามกูก็ไม่รู้มันทำให้มันอร่อยขึ้นมันไม่จ่องอะปกติเหมือนแบบมันจะไม่ค่อยแบบเข้าเครื่องเท่าไหร่อะการใส่เครื่องไปกับน้ำร้อนเดือดๆก่อนนะคิดว่าน้ำมันน่าจะงวดเหมือนกับการที่แบบเราตุ๋นน้ำในก๋วยเตี๋ยวปะ ใครว่างๆก็ไปร้านโบราได้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็หาซื้อได้ทั่วๆไปลองมาทำแบบผมดู
คะแนน
เฮ้ยมึงว่ามันอร่อยขึ้นนะถ้าใส่น้ำร้อนใส่เส้นแล้วก็ค่อยใส่ผงแล้วก็ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ยละ
อืมแต่
มันจะเฟื่อนแต่วิธีที่ทำวันเนี้ยต้มน้ำร้อนแล้วใส่ผงลงไปก่อนให้ผงมันงวดกับน้ำร้อนของเราเหมือนเป็นการงวด
อ่าทำยังไง อะไรนะ งวดคืออะไร
ง่วน งวด
งวดประจำวันที่เท่าไหร่
สิบหกและหนึ่ง
<laughs> มันง่วนไหมหรือมันง่วน
ไม่คนนี้ง่วนส่วนคนนี้
มันง่วนมาง่วนมา
มันง่วนมันง่วนเออ
ง่วนง่วนง่วน
งวดเป็นเชียนเชียน
เออ
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
เปิดรายการบาทบอก
<laughs>
อ๋อมันง่วนกว่าเป็นวิธีการทำแบบเกาหลีใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ อันนั้นอะ ใช่
บอกเขาไปเลยว่ามันไม่ได้มโนขึ้นมา
มันไม่ได้มาโนจริงๆ
อ่า
มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในการต้มมาม่าในคลิปของเกาหลีอะจะเป็นการต้มแบบนี้เลย
เกลียดมาก
อืม
เขาเออแต่เขา
อุ้ยเอี๊ยกูเข้าประชุมนี่หว่า สามโมงฮัลโหลครับ โอเคครับผมมีงานต่อครับเราไว้ผลผมว่างๆนะครับผมจะมานั่งกินให้ดูใหม่นะครับก็ใครอยากดูคลิปหน้านะครับแล้วว่างเหมือนผมนะครับก็ฝากติดตามเทปหน้าด้วยนะครับกับรายการบอสบอกไปก่อนครับบ๊ายบาย บอสบอก แล้วบอสไปเป็นใครวะวะวะ